กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
ครับ
วันนี้ค่ะพี่ตุ้มเรามี 2 ไอเดียมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่แล้วครับไอเดียแรกนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ทวีป
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ค่ะ
ก็ประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับเพราะทวีปนี้ก็มีอยู่กัน2ประเทศใช่ไหมครับถ้าไม่ผิดก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับก็เรามาที่ออสเตรเลียก่อนนะครับมาที่ร้านที่เป็นร้านขายที่เกี่ยวกับเรื่องของข้าวของใช้ในบ้าน
ต้อง ใช่แล้ว ค่ะ อืม
นะครับแหมไอเดียร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกใจทีมงานร้อยเรื่องร้านเลยนะครับทีมงานเราเลือกมาเลยว่าโอ้พี่ตุ้มร้านนี้เนี่ยเด็ดมากต้องเอามาเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนะครับอยากรู้แล้วเป็นยังไงน้องตูนเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ เก๋มากอืม ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งของที่เขานำมาใช้ในการตกแต่งเนี่ย
อืม
การตกแต่งร้านของเขาไม่น่าเชื่อว่าจะนำสิ่งนี้มาแต่งได้ทั้งร้าน
อ่า
แล้วออกมาในรูปแบบที่สวยงามแล้วก็สะดุดตาตั้งแต่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านเลยค่ะพี่ตุ้ม
ใช่แล้วครับเขานำเอาแก้วกระดาษนั่นเองนะครับ
แก้วกระดาษ
แก้วกระดาษจริงๆครับแก้วกระดาษเนี่ยเอามาเป็นตัวทั้งตกแต่งด้วยแล้วก็มาทำการทำเป็นฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะครับ
เคาน์เตอร์ต่างๆโต๊ะนะคะ display โชว์สินค้าของเขาใช้แก้วกระดาษทั้งสิ้น
ทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วที่ top เนี่ยก็ใช้กระดาษมาซ้อนกันกระดาษลังนะครับแล้วก็มาตัดเป็น top นะครับเพราะงั้นเนี่ยร้านนี้ก็คือนิยมแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการรีไซเคิลมากนะครับจะเห็นว่าทันสมัยน่ารักนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพใกล้ๆโคมไฟก็ยังเป็นแก้วกระดาษด้วยนะครับน่ารัก่มากเลยนะครับทำเป็นลักษณะแบบโค้งนะครับทำเป็นลักษณะครึ่งวงกลมทำเป็นหลายๆฟอร์มนะครับ
ค่ะ ใช เก๋มาก ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ
ใช่นะครับและที่ทีเด็ดไปกว่านั้นก็คือว่าผนังเนี่ยที่เห็นเป็นทาสีนะครับก็คือทาสีขาวและทาสีดำ
ค่ะ อ่า
นะครับอย่าลืมนะครับสร้างเสน่ห์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับอาจจะมีการซ่อนไฟไว้หลังกระดาษบ้างในบางจุดที่เป็นจุดที่ลับตาหรือจุดที่อยากจะดึงดูดความสนใจนะครับเวลาเปิดไฟมาก็จะทำให้แสงเงาของถ้วยกระดาษเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นทำให้มุมต่างๆในร้านเนี่ยสวยงามแล้วก็น่ามองมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ว้าว ค่ะ จบไปหนึ่งร้านนะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสถานที่ค่ะ
ไปไหนกันดี
ที่นี่ไม่ใช่ร้านค้าขายอะไรทั้งนั้นค่ะพี่ตุ้มแต่ว่าเป็นงานนิทรรศการหรือว่า
อ่า
exhibition ที่
ที่ประเทศญี่ปุ่น
บอกว่าเด็ดมากเพราะว่าสิ่งที่นำมาตกแต่งเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเทปกาว
เด็ดมากเด็ดตรงไหน ครับคือ เทปกาว
ทุกคนงงว่าเทปกาวมันจะตกแต่งได้อย่างไรคะ
อ้าว ใช่นะครับ
แต่เทปกาวแบบนี้นะคะเรามีหลากหลายสีใช่ไหม
ครับ ถูกต้อง
และต้องใช้ตกแต่งในสถานที่
ที่มีเพดานสูงๆนะฮะ
เพดาน สูงๆนะคะติดจากเพดานแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาแค่นี้เหรอคะพี่ตุ้ม
ทิ้งดิ่งลงมาแค่นั้นเลยนะครับเราก็จะได้สายสีสวยๆนะครับที่เหมือนสายรุ้งนะครับที่ทิ้งตัวจากบนลงมาข้างล่างนะครับตามแสงไฟที่เราสปอตลงมาด้วยนะครับก็จะทำให้การตกแต่งแบบนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้ง่าย
เหมือนใส่รุ้ง อืม ค่ะ ใช่
นะครับดึงดูดความสนใจได้ดีขณะเดียวกันเนี่ยประหยัดคอสมากนะครับไม่เปลืองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับภาพประกอบเนี่ยพอข้างด้านใต้ของตัวเทปสีของเราเนี่ยเราอาจจะทำเป็นกล่องกระดาษรูปบ้านนะครับมี
ถูก ไม่เปลือง
decorate ด้านในก็ทำให้ไอ้บ้านหลังเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นลักษณะถ้า ลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีสีที่เป็นเส้นลงมาเนี่ยมันอาจจะโล่งโจ้งมันอาจจะดูแล้วไม่น่าสนใจเลยนะครับแต่พอมีตัวการตกแต่งจากฝ้าเพดานลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่หรือสเปซบริเวณนั้นๆเนี่ยน่ามองและดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
และอาจจะนำไอ้เทปสีเนี่ยมาเชื่อมโยงกับตัวสินค้าที่จะนำมาโชว์หรืออย่างจากตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นจักรยานก็เทปสีมาพันด้วยนะครับลักษณะของเทปสีเนี่ยก็สามารถเอามาเป็นสินค้าขายได้เลยนะถ้าเป็นร้านขายเทปแล้วเอาเทปมาเป็นตัว
จักรยาน ค่ะ
display นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเลยนะครับที่เทปธรรมดาธรรมดาก็ทำให้ดูมีเสน่ห์ได้ครับ
อืมเก๋ สองไอเดียเด็ดนะคะเผื่อคุณผู้ชมจะนำไปประยุกต์นะคะแล้วก็ apply กับร้านของคุณผู้ชมนะคะเป็นสิ่งของที่อยู่รอบตัวเราแต่ว่ารู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างความสวยงามภายใต้งบประมาณที่นิดเดียวเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
วันนี้นะคะเวลาของรายการร้อยเรื่องร้านหมดลงแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกับพี่ตุ้มและตูนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ